กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องมาพบพ่อกับซ่องชะนีป่าอีกแล้วพี่น้องเลย เมื่อนี้มีแต่กินกับกินพี่น้องเลย กินหมากม่วงน้ำกันเด้อหมากม่วงหมากแง้วพี่น้อง เพราะว่าอยู่ในประเทศและต่างประเทศเนาะ ตอนนี้สิกินหมากม่วง
นี่นะ
แล้วก็หมากแง้วพี่น้อง
บอกเลย
สบายดีป่าลุงนะกี้
เด้อ
เนย
เฮ้ยสบายดีป่ะลุง สบายดีป่ะลุง
สบายดีปะลุงหน่อยลูก
สบายดี
เดี๋ยวน้องเห็ดเองเดี๋ยวน้องเห็ดเอง
สบายดีพี่น้องมากินมะม่วงน้ำกันเด้อแจ่วหวาน
สบายดีป่ะลุง
แซ่บแซ่บ
แซ่บแซ่บ
ยอง ยอง
สบายดีปะสบายดีพี่น้องเฮ้ย อันนี้ก็น้องสาวเขาเองพี่น้อง
เพื่อนพี่น้องมากินมะม่วงน้ำกัน
นั่งเบ้งออนลอนนะ
มาเอ่ยสุดท้าย
เอ้ย ไปเท้ามากิน
กินมะม่วงได้เลย
กินส้มเด้อ
มะม่วงไหมเท้า
มามามา
ลอยมาไหมลอย
เออมามา ไผ่มาเด้อ ไผ่ไหม
หน่อยลายได้ป่ะเนาะกัน
อืม
ไม่เท้าปะมากินน้ำคำ
รุ่นนี้หลายๆรุ่นน้องกิกกี้
มามาถามมา
สมาสิบลาย
บ่าวเยอะแยะ
แม่
พี่พี่มาพี่มานั่งพี่มากินกัน
รุ่นเดียวกัน
เป็นอะไรใครแน่แล้วเจ็บท้อง ยังเจ็บอยู่
ข้าวจะอิ่มแล้ว
อิ่มไหมนะลูก
เจ็บ กี่เอ้ย
มาแซ่บปะลูก
น้ำย่อยนะ
อยากเจ็บท้อง
โอ้
บ่ต้องย่านกินลูก
ซุปกันยังสมเลยเนาะ
สมยังเต็มค่ะแซ่บ
สมสมแซ่บนะ แจ่วหวาน
แซ่บบ่
กินมะม่วงยามตอนแรงพี่น้องเลยแซ่บ
พอพอ ครับ อืม
ยายจืดบ่อยู่พี่น้องเอ้ย ยายจืดก็เลยบ่ได้มากินน้ำเฮา ยายจืดน้องหนัก
ถ้าถ้าพ่อได้บ่กินหมอ
แซ่บอยู่ไหนเฮ้ย
แบบเนาะ
เอาอันนี้เราเป็น เนาะ
แซ่บบ่น้องอเนย
แบบไปลุง
ครับบ่
พี่น้องพูดกัน
อืม
ต้องคุยมันเต็มคำแบบนี้แซ่บ โอ้ยปลาแดกกับปลาแดกโตได้พี่น้อง
แซ่บดีเนาะเบิ้งเบิ้งลูกเบิ้ง
ปลาแดกโตพี่น้อง
ป้าโถูกปลาสนีสิเห็ดขาดอะไร อืม ถ้าบ่ม่วงมันเนาะอะไรมากมากกินผักยัง
พี่น้องหมดจอมาเลย จอมากินนะสนี่
คุยมันต่อละคำโดด พอป่าเฮากวางเลยเฮาเฮ็ดคำโดด
สิไหลคุ้ยเขาหาปากแม่น้องอันเนย แม่น้องกิ๊กเป็นตากล้องเด้อพี่น้อง เพิ่นว่าปากเฮากว้างเด้เพิ่นว่า
เฮาเฮ็ดต่อละคำเลย อืม
แม่น้องอเนยกับมีน้องอเนยอยู่ผู้เดียวพี่น้องเลย
ติดตัวมาคำเลย
มีลูกคนหนึ่ง แม่น้องกิ๊กกับคนที่ติดของสนีเนาะเพิ่นมีน้องกิ๊กกี้แล้วก็น้องบุมบี้พี่น้องมีลูกสองคน
โดย
เอฟ ซี เพิ่นอยากรู้
ลูกกี้เป็นคนใหญ่
โดย
แล้วน้องบุมบี้กับน้องกิ๊กกี้นะลูกลูกใคร
ลูกคนโตของน้องแม่น้องกิ๊ก ปาสนีแนะนำเนี่ย
เราเป็นพี่น้องกัน น้องกิ๊กกี้ มาบอกไปเลย
อืม กินไม่ได้แล้วเนี่ยคนจะเหี่ยให้กินแต่เช้า สาธุ
มาเด้อมาเด้อ
ไปเรียนไปเฮ้ย
อดใจบ่ไหวบ่
อุ้ยน้ำลายแตกน้ำลายแตกพี่น้องเฮากันนะ
กินโลดกินโลด อ้าว
สบายดีพี่น้อง
แม่น้องกิ๊กกี้คือหอยจับตากล้อง
โอ๊ยบ่ได้ซะนี่คุยใส่คุยใส่ยันเบิด
เบิดเรียนแล้ว
อืมแซ่บปลาลุง
แท้ๆพี่น้อง
เอาเลยมาแม่กินตัวนี้
กินสมซุ่มแซวพี่น้องเลย
แซ่บได้
แม่น้องกิ๊กกี้เพิ่นกับมะลิ อันนี้ก็เลยกอยแจ่วมาให้เพิ่นกินนำ
จับเนาะ
แซ่บพี่น้อง หมักไผ่เฮานี่ปกติ แซ่บแล้วก็สด
สดเลย
บ่อืมแกลองดูค่ะ อืม
เราบ่เคยกินแบบนั้น
แกลองกระสดรสคือหมกเคาะเฮานี่
บ่
ไผ่หมักเงี้ยว
อืม
อืมตกกินบ่เป็นบ่อย่างนี้
อื
แซ่บ แซ่บพี่น้องแซ่บ กี่บวงเจ้าอย่าว่างเจ้าอย่า
จะอยู่ว่า จะว่าให้แม่สู้เรากินผู้เดียวโลดบ่
เจ้าอย่าฟ้าเด้อ สดซัก ฟ้ามาใหม่ไปลูก
บ่วงขั้นเดียวพี่น้อง โรคโควิดพี่น้องเอ้ยบ่ได้ไปใส่ กินอยู่เบิดมื้อ เพราะว่าขั้นไปก็คือเข้าป่าอย่างเดียวพี่น้องเอ้ย
น้องอันเนยอย่ากินอะไรลูกขนอโรตีนะ
สนี่ก็ซ้ำซื้อว่าชะนีป่านะพี่น้อง ไปแต่ตามป่าตามดง
มาลูก ออกออกมาเลย ตลาดอืม
ไปขโมยของเขาว่าขับออกของเพิ่น มันก็เขากันเหมือนกัน
ก็อย่างว่ากินในก็ดีนะ
อืม
อย่าให้ลูกมันเปื้อน
สดเลยบัดมากี่สิสด แซ่บบ่
เป็นสไตล์แบบใหม่พี่น้องคือเอาลงไปลุยเลยแบบนี้
อืม เพื่อนมัน สุเพิ่นประจักแนวกินพี่น้อง ให้น้องกิ๊กสิเฮ็ดให้เบิ่ง เอาภาพซองเราเป็นแนวพี่น้อง
เอาเอาผักสามมืออย่างเงี้ย เอาเงินอยู่น่ะ
แซ่บพี่น้องเอ้ย ตอนนี้พวกแกบ่ได้กินดอกเบิ่งผัก
แกใส่ว่า กินแล้วนะ น้องกิ๊กกี้กินแล้ว
เป็นหยังวะเฮ้ย แซ่บไปเฮ้ย
น้องกดบ่ได้ทั้งที่
ทุกอย่างพี่น้องเบิดนี่ จะมักม่วงเฮา
อืมแซ่บพี่น้องเอ้ยบักไผ่เนี่ยบักเงี้ยวันวะสมสมกา ผสมได้ให้การลงไป
เพราะ
แซ่บเลย
อืม
แบบนี้นะคะกินเขาสู้อัน
อืม
มากินน้ำกันได้อพี่น้องยามแมลง ตอนนี้ก็เฮากับหมูกินยามได้ก็กินเนาะ
พากินยำแมลงก็กิน
มาพี่ลูกมาพี่ ห้ามเที่ยว
น้ำเสียลูกน้ำเสีย
มาเลยมาพี่ลูก เดินออกมา
อันเนยอย่าเมากล้องเลยลูก เมาตะกล้อง
มาพี่ลูกมาพี่มา
นางงามหัวโหลน
แซ่บบ่เฮ้ย
นางงามหัวโหลนนี
เรียกว่าแซ่บ่ สดดีเดียว
โดยสบายดีเพิ่นว่า
อื
มาสบายดีใกล้ๆเพิ่นย่านอันปลาลุงบ่ได้ยิน
ม สบายดีปะลุง
น้องอาเนย หนาหักหนาสั่งแท้
หัวโหลน
ห
อืมแซ่บืคือมาเคาะเนาะถ้าเรากินบ่เป็น
ม โอ้
กินแบบนี้เหรอเจ้า
เจ้าเนี่ย พี่น้องความแซ่บความนัวทุกอย่าง
แซ่บแซ่บ
เกือบเบิดพี่น้องเอ้ยพอยังบริยากันอยู่ โพดโพเนาะพี่น้องเนาะ
กินยามใดก็แซ่บพี่น้องเอ้ย
ตอนนี้บรรยากาศพี่น้อง ก็เริ่มสิดีแล้วแหละพี่น้องเอ้ยบรรยากาศน้ำแรงๆ แม่เฒ่าเพิ่นกามาหลีดน้ำพี่น้องเอ้ยสองตายายฮะแหละเพิ่นมาหลีดน้ำสนีเมื่อนี่พี่น้องมานอนในเตียงเนี่ยต้องใส่นอนเย็นพี่น้องเอ้ย วันนี้เฮากะขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามส่องชะนีป่าในเด้ออยู่ดีมีแห้งเบิดสุขุสุคนสุหมองสุบอนพี่น้องเอ้ยสบายด
สบายดีป่าลุง
ี